ไม่ได้เจ๊งคือกิจการปิดตัวลงอย่างถาวร โอ้ยปั้นขิบร้อนๆเลยอ่ะ อันนี้แม่ไส้ เท่าไหร่นะคะ
ยังสองบาท
อะไรจะออกแล้วครับ
สองสองบาท
สองบาท
สองบาท อ่าสองบาทหนูตกใจเลยสองบาท ค่าจอดรถสองบาทตลาดน้ำพุ ฮัลโหล สวัสดีมิตรรักแฟนเพจ inthevan ทุกคนนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จันทบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ซึ่งเราก็เดินทางมาจากกรุงเทพในใช้ระยะเวลาก็อย่างที่บอกกันไปนะคะจาก จี พี เอส เนี่ยมันประมาณสามชั่วโมงสี่สิบสองนาทีแต่เราทำเวลาได้เกือบห้าหกชั่วโมงโคตรเก่งเลยเจ๋งมากๆแล้ววันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำพุซึ่งเป็นตลาดนะศูนย์กลางจังหวัดจันทบุรีนะคนที่จะมาซื้อหาของของสดของใช้ส่วนตัวก็จะมาที่ตลาดน้ำพุนี่แหละเพราะว่ามันเป็นศูนย์รวมทุกอย่างเลยที่นี่ เราก็มีภารกิจสำคัญ <laughs> แล้วมันก็จะปีใหม่แล้วเราก็เลยอยากจะมาหาของขวัญให้กับแม่เราซะหน่อยซึ่งของขวัญนั้นจะเป็นอะไร ไปดูกันจ้ะไป
นี่เรามาบุกถึง store เลยใช่ไหม
ใช่ มาบุกถึง store เลยซึ่ง store ใหญ่มาก
ออกแค่นี้ เราก็ล้างได้ง่ายๆใช่ไหม
อ๋อ โอเค
ค่ะ
ไม่ต้องถอดเราก็ได้จริงๆอ่ะ
แล้วระบบยังไง หรือยังไง
เสียบปลั๊กเปิดเบรกเกอร์ใช้ได้เลย
แค่นั้น
ครับผม
ได้ละ เครื่องทุ่นแรงของแม่ อันนี้ราคาเท่าไหร่แล้วคะพี่ โกดังเซียนะแต่เรามาดูที่โกดังกันเลยหาซื้อเครื่องกวนไส้ให้กับแม่
อืม
แม่เขาจะได้ไม่ต้องเปลืองแรงในการทำไส้ปั้นขิบ อันนี้ก็ถอดได้ปกติเนาะ
แต่เราก็ต่อได้ใช่ไหม
เดี๋ยวมาข้างกันหน่อยพี่ว่าอยู่ข้างไหนอยู่ข้างไหนอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะใส่มันจะผิดแล้วมันจะทับกัน
นี่โลโก้ด้วย ชิค
คือถ้ามาจันเนี่ยไม่กินปั้นขิบแม่ยานี่คือว่ามาไม่ถึงนะ
พี่จับไว้หน่อยนะมันรูด ไม่ได้
ตอนนี้ปัญหาใหญ่แล้วจ้ะ
อืมอืม
ตอนนี้เขากำลังประชุมกันอยู่ว่าจะขึ้นรถเรา กำลังประชุมใหญ่กันอยู่ คุณยังไงดี
หมดละ ระวังหัวนะพี่แตก
โอ้ย
ดันได้ครับ เอ
อ่ารถน่ารักดีพี่
เรียบร้อย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ
ทีนี้ก็เป็นปัญหาของเราแล้ว
ปัญหาของเราเอาลงไง ขนาดเขาสี่คนเอาขึ้นให้อะเอากลับไปบ้านเอาลงไงได้แล้วของทุ่นแรง
อืม
และเครื่องทุ่นแรงให้กับแม่นะจ๊ะก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแม่ยาแล้วกันเนาะ ยังไงจ๊ะ
เรียบร้อยโอ้โหใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ตอนแรกคิดว่าเครื่องเราแค่ตั้งโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย่อืม
ใช นี่มันเป็นเหมือนเครื่องอุตสาหกรรมเลยก็
ใช่ใช่
ทำได้ประมาณสิบโล
สิบโลใช่ไหมโอ้สิบโลสบายแม่จะได้ทุนแรงได้เยอะเลย
อือฮึ ใช่ไม่เหนื่อยด้วย
ไปเอาไปให้แม่
อร่อยไม่ไหว
แล้วก็ใครอยู่จันทร์นะจ๊ะอุดหนุนได้นะครับ เบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านนี้นะครับ
ราคาย่อมเยานี่
ยำยาว
ล่าสุดนี่คือเขาสั่งมา หกพัน ตัวนะจ๊ะ
ใช่แล้วกำลัง
อาทิตย์หน้า
เร่งผลิตอยู่แม่กับน้องในมืออีกแล้ว
ใช่
นั่งปั้นมืออีกแล้ว
กวนกันโอ้โหแต่ข้อมือจะกินก็ถือว่าได้เครื่องทุ่นแรงอันนี้ไป
ใช่ เดี๋ยวออเดอร์มาเลย
มาเลยมาเลยจ้าใครที่อยู่จันทบุรีฝากด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วอยู่แถวแถววัดโรมันนะจ๊ะ
อ่า ใช่แถววัดโรมัน
อ่าเผื่อใครสั่งอยากอุดหนุนก็มารับได้
จันนิมิต มารับได้ยังไงก็ฝากอุดหนุน ปั้นขลิบ
ใช่
แม่ยา น้องรัดของเราด้วย
ใช่เบอร์อยู่ด้านนี้นะ
ใช่ด้านหลังเลยจ้า
เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วเนาะคือสี่คนน่ะเขาขึ้นกันช่วยกันสี่คนน่ะ
เขาขึ้นกัน วัยรุ่นสี่หนุ่ม
เดี๋ยวเรา เอ่อคนอ้วนหนึ่งชายกำยำหนึ่งแล้วก็สตรีสองเด็กหนึ่ง ดูซิจะเอาลงยังไง เราจะผ่านวัดโรมันด้วย แต่ไม่ได้แวะ
เอาไว้หลายรอบแล้ววันนี้ไม่แวะนะจ๊ะ
อันนี้ไม่แวะนะจ๊ะ นี
ถ่ายให้ดูหน่อย่
อันนี้ไม่แวะนะ ผ่านนะบ้านอยู่ใกล้ๆแถววัดโรมันนะจ๊ะอย่าลืมอุดหนุนได้นะ ปั้นขลิบแม่ยาเบอร์โทรอยู่ที่ด้านล่างนะจ๊ะ
โอ้โตขึ้นบ่อยมาก
เออเก็บค่าโฆษณาแม่ซะมั่ง มาแล้วไปเป้าไปเที่ยวเป้า
จะเอาลงกันยังไง
เอาลงนะ เออ
โอ้ถังใหญ่อย่างนี้เลย ใหญ่มาก
ใหญ่
ใหญ่มาก
ไม่คิดว่าใหญ่ขนาดนี้
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ ตอนนี้มันเล็กสุดของร้านแล้วแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องช่วย
ทำอะไรอยู่ ไอ้ทำอะไรนะ อายุของเรา ทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่อ่ะ โอ้
ใหญ่เปล่า
นำไป ตุ้ง ตุ้ง
อืม
ร้านมันอยู่ตรง
นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ไง อ่าใครอ่ะ เห็นตัวเองเปล่า
ก็ล้างได้เลยอันนี้ก็ล้างมาก่อน
อ้า
แต่ถ้าจะถอดอันนี้ด้วย
ไม่ยังรอเลยอ่ะหลานอ่ะ
แต่ต้องเอาปากกามามาร์คว่า
สายไฟถึงปะ แกะแกะนี่ไหม ตัวใหญ่สองแสน
แบกไปก็แบกมา แบกจริงชีวิตรีวิว
อยากได้รูปสวยๆอยากได้รูปสวยๆโอ้ยสวยนะเนี่ย
ติดรีวิว ชีวิต ยูทูบเบอร์ ไม่สวยหรูที่ใครคิด
ดีเลยอะมุมเนี้ย ดีดี
จบแล้วจ้ากับ big surprise ของขวัญต้อนรับปีใหม่ของแม่ยานะจ๊ะ และนี่ก็คือผลผลิตค่ะ
เรา
<laughs> ที่ได้มานะจ๊ะ อันนี้คือเราไม่ได้ให้แบบว่าให้แม่ทำให้เราฟรีๆนะ
เออ
คือเราให้ตังค์แม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเราเอาไปเอาของแม่ฟรีๆใจเราก็คิดอย่างนั้นแหละ แต่คือกลัวเป็นบาปเป็นกรรมไง
อืม
แม่เขาทำขนมขายอะเนาะนะ ยังไงก็เงินค่าขนมทุกอย่างเนี่ยก็คือแม่ก็ต้องซื้อของให้ลงให้หลานนั่นแหละ เราก็ ถือว่าตรงนี้เป็นเครื่องทุ่นแรงของแม่ ให้แม่ได้ทำอาชีพที่สบายขึ้นนะคะทุ่นแรงขึ้นนะจ๊ะ ก็ยังไงนี่คือผลผลิตของเราใครอยากจะกิน
ไอ้
ปั้นขลิบแม่ยา ก็สามารถสั่งได้นะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรเราจะทิ้งกันไว้ตรงใต้ล่างนี้
เออ
<laughs> ติดต่อได้เลยนะคะ แต่ขออย่างเดียวให้มารับที่บ้านแล้วกันเนาะนะ
ใช่
หรือว่าท่านใดอยากจะกินลองชิมกันก่อนได้มีอยู่ที่ตลาดสวนมะม่วง หาไม่ยากค่ะ เดินหาได้เลย ถามว่าร้านปั้นขลิบแม่ยาอยู่ไหน เดี๋ยวเขาก็หาให้เจอแหละนะคะลองไปกินดูก่อนได้สำหรับคนจันทบุรีนะ ยังไงก็ฝากปั้นขลิบแม่ยาไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง inthevan ของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ขอให้อ้วน
เออไม่ได้อ้วนนี่ได้อ้วน
อ้วน อ้วน <laughs> บ๊ายบาย